โอฮาทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็เปิดช่องใหม่มาอีกแล้วนะคะ ซึ่งถ้าใครจำเสียงเราได้ก็จะรู้ว่าเราอยู่มาหลายช่องมากๆเลยนะคะ คือเราเคยสร้างช่องไว้เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่รู้จะเริ่มจริงจังจากช่องไหนดี ระหว่างนี้ก็จะให้ดูคลิปนี้ไปพังๆระหว่าง พูดกันแล้วกันนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาสร้างช่องใหม่เพื่อกะที่ว่าเราเนี่ยจะเริ่มจริงจังกับการวาดรูปมากขึ้นเนื่องจากว่าช่วงหลังมาเนี่ยเราค่อนข้างที่จะวาดบ่อยมากๆ ก็เลยคิดว่าเออเราทำคลิปไว้บ่อยแล้วก็ไม่ค่อยได้ลง แล้วก็มันจะมีพวกคลิปจาก ibisPaint ที่ตัวแอปเนี่ยเขาบันทึกไว้ให้เราใช่ไหมคะ เราก็ วาดไว้วาดไว้เยอะมากๆ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้มาลงสักที ตอนนี้ก็เลยแบบว่าถือวิสาสะเปิดช่องใหม่ เพื่อเอาคลิปพวกนี้มาลง ถามว่าทำไมไม่ใช้ช่องเก่า เพราะว่าช่องเก่าเนี่ยโดนปิดแบบมันโดนปิดการมองเห็น แล้วก็ ช่องอ่ะ ช่องเก่าเราทำเป็นคลิปอย่างอื่นที่ไม่ใช่คลิปวาดรูป ก็เลยไม่อยากเอาช่องพวกนั้นน่ะมารวมกัน จะทำให้คนที่เขาเป็นคนติดตามเก่าเขาจะ งงว่าเรา เอ๊ะ ทำไมเมื่อก่อนเราทำคลิปอย่างนี้ แล้วทำไมตอนนี้เราเปลี่ยนมาทำคลิปอย่างนี้แทน ก็เลยตั้งใจว่าจะสร้างช่องสำหรับวาดรูปโดยเฉพาะ ซึ่งเราอ่ะเคยทำคลิปแบบเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก vlog พวกเอ่อ คลิปเกี่ยวกับ เอ็ม เอ็ม ดี Animation ทำมาแต่ละอย่างก็จะโดนปิดการมองเห็นไม่ค่อยมีใครได้เห็นคลิปเราสักเท่าไหร่ ก็เลยกะว่าจะมาเปิดแบบเป็นทางการ ก็เลยจะแบบจะเป็นช่อง YouTube ช่องนี้เนี่ยจะเป็นช่องของ ช่องทางการของ TikTok อีกช่องหนึ่งด้วยที่ตอนนี้เรามีผู้ ติดตาม เจ็ดพัน กว่าคนแล้วก็เลยแบบมันก็เลยต้องมาทำไงมันมีผู้ติดตาม เจ็ดพัน กว่าคนแล้ว บางคนเขาก็ติดตามผลงานของเราจริงๆ ก็ไม่อยากให้เขาเสียใจว่าเราอ่ะไม่อัพคลิปแล้ว ส่วนหลังๆมานี้ก็จะได้อัพบ่อยมากขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้นี่แบบ ไม่ได้ว่างนะทุกคน แต่ว่ามัน เวลาที่แบบเรียนเราเรียนอยู่หรือว่าเราทำอะไรอยู่เราจะชอบเอา ดินสอปากกามานั่งวาดรูปสักพักพอมันได้เราก็เอากลับมาวาดที่บ้านบ้าง แบบมันคาใจอ่ะมันต้องทำให้เสร็จ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยมันก็แบบเออเราจะไปทำอะไรดีต่อแบบเอาไปทำอะไรต่อดีก็เลย เอามาทำคลิปดีกว่ามันจะได้แบบ เออมันไม่ว่างอ่ะมันจะทำให้ตัวเองดูไม่ว่างแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยก็ ด้วยความที่อยากกลับมาทำคลิปด้วยนั่นแหละแล้วก็ งานที่เกี่ยวกับศิลปะมันค่อนข้างเยอะมากในช่วงนี้เราก็อยากจะฝึกฝีมือตัวเองให้พัฒนามากขึ้นไปเรื่อยๆก็เลยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ส่วนตอนนี้เนี่ยฝีมือเราก็บอกเลยว่า ภูมิใจกับตัวเองมาก เพราะเมื่อก่อนเนี่ยคือเรากลับไปตามไปดูผลงานเก่าของตัวเองอะ บอกตรงว่าเราจำแทบจะจำผลงานนั้นไม่ได้ว่าเฮ้ยเราเป็นคนวาดเหรอ แต่ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าภูมิใจมากๆกับผลงานของตัวตัวเองนะคะ จนแบบตอนนี้เรายังเปิดคอมมิชชั่นอยู่นะคะ คือเปิดนานแล้ว จะประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ได้แล้วนะคะ ที่เปิดคอมมิชชั่นนะ สำหรับสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ ทักมากันได้นะคะ จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้เพื่อนๆเนี่ยทักเข้ามาเนาะ จะทักเข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะคะ แต่ขอแค่อย่าทักเข้ามากวนก็พอ แล้วก็ สำหรับผลงานนะคะ ก็ต้องฝากติดตามกันไว้ด้วยเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามอยู่แล้วก็ติดตามต่อไปนะคะ ติดตามผลงานของเราที่จะมีให้ดูเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะมีคลิปอย่างอื่นแทรกซ้อนเข้ามาในช่องนี้บ้าง อาจจะไม่เกี่ยวกับงานของเราแต่ว่า ยังไงซะมันก็เป็นช่องที่เราอยากจะตัดแบบกลับมาใช้อย่างถาวรแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราพูดถูกพูดผิดพูดวกไปวนมายังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้อัดเสียงแบบนี้มานานมากๆ แล้วก็เลยจะแบบยังตื่นเต้นอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเราจึงจะพยายามที่จะอัดเสียงตัวเองแบบนี้บ่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการฝึกฝนตัวเองด้วย ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันมากๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ